สูตรนี้นะคะ ทั้งฉีดพ่นนะคะ แล้วก็อ้าวมะนาวลูกดกน้ำเยอะ ติดเท่าไหร่ได้เท่านั้นขั้วเหนียวมากยันลูกโต คือไข่หนึ่งฟองนะคะ ตอกใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ลงไปด้วยนะ คือฮอร์โมนไข่สูตรพิเศษเข้มข้นจ้า ตามด้วยไข่หนึ่งช้อนชาผงชูรสหนึ่งช้อนชาเกลือเสริมความแข็งแรงป้องกันดอกสลัดหลุดร่วง ป้องกันเชื้อรากำจัดหนอนดีมากเกลือหนึ่งช้อนชา เครื่องดื่มชูกำลังสองฝาค่ะตามด้วยสิ่งนี้ทุกคนกาแฟมีไนโตรเจนสูงลงไปหนึ่งช้อนชา น้ำยาล้างจานสองช้อนชาค่ะฮอร์โมนไข่สูตรพิเศษเข้มข้นตีให้เข้ากันนะคะ น้ำซาวข้าวใส่น้ำซาวข้าวได้มีน้ำกาแฟใส่น้ำกาแฟลงไป แล้วทุกคนผสมต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยนะคะบำรุงพืชผักได้ทุกชนิด นาวลูกดกน้ำเยอะ เท่าไหร่ได้เท่านั้นการดอกร่วงรุงต้นกล้าเล็กๆก็ได้นะคะอ้าวเคลแม่ก้อยงามมากโตวันโตคืนเลยค่ะปลูกมะนาวไปหลายปีไม่ติดดอกออกผลสูตรนี้เลยกระดกจ้า ว้าวมะนาวติดดอกดีมาก ติดผลแน่นอนทำ